เรื่องของน้ำมัน S-Oil เนี่ย S-Oil เนี่ยเราทำ S-Oil เซเว่น Clean S-Oil เซเว่น Clean มันคืออะไร
ครับก็สำหรับตัวสินค้าของ S-Oil นะครับมีตั้งแต่เครื่องเอ่อกลุ่มเครื่องยนต์เบนซิน
ครับ
เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
ครับ
น้ำมันเกียร์หรือจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเราก็มีจำหน่ายด้วยนะครับรวมไปถึงน้ำมันปั๊มลมอะไรก็มีนี่
อ่าฮะ
Clean ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งที่ที่ตอนนี้มันเป็นไอคอนของเรามากๆเลย
อ่า
เพราะว่า ตอนที่ เราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยครับ
ครับ
เรา อาจจะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเดิมออก แล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปเลย
อ่า
ตัว S-Oil เซเว่น Clean เนี่ยมันทำหน้าที่อยู่ตรงกลางครับ เข้าไปล้างก่อน
อ๋อครับ
อ่าเข้าไปล้างสิ่งสกปรกเขม่าต่างๆ ที่เราใช้มาเป็นหมื่นๆโลเนี่ยครับเขม่าที่เผาไหม้ไม่หมดเนี่ย Clean จะเข้าไปล้างไปล้างแบบว่าไม่ได้ไปทำลายด้วย
อืม
เพราะว่ามันเป็น base oil ที่เป็นกลุ่มสังเคราะห์
ครับ
ก็จะเข้าไปห่อหุ้มมาอย่างดีเลย แล้วก็ถ่ายออกครับ แล้วก็เมื่อเราใส่น้ำมันใหม่เข้าไปเนี่ย
อืม
ก็เหมือนเครื่องยนต์ได้น้ำมันใหม่
อืม
แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ S-Oil เซเว่น Clean ไม่ใช่น้ำมันเครื่อง
คือตัว flushing นั่นเอง
ตัว flushing อ๋อครับ
ครับครับ